อิงเล่นของสายมูตัวแม่สักยันต์เสริมเสน่ห์
มึงไป search อิงไหนเนี่ย
อันเนี้ย
ใช่หรือเปล่า
อันเนี้ยงงมากอิงไหน
อิงไหน
อันเนี้ยไม่ใช่อิงนี้
มึงพิมพ์ผิดอิงหรือเปล่า
อ่ะยังไงนะ
ไม่แต่เราสายมูไหม
คือเอางี้หนูไม่ไม่หนูเชื่อนะแต่หนูไม่ถึงขั้นว่าแบบต้องไหว้ตลอดหรืออะไรอย่างงี้
เทพอะไรที่หนูที่หนูมูแล้วหนูรู้สึกว่าถูกชะตาเออเวลาไหว้แล้วรู้สึกสบายใจจัง
อืม จริงๆหนูจะไหว้แบบอ่ะพระพิฆเนศอย่างเงี้ยค่ะก็จะไหว้
อ่า ดูดวงไหม
หนูไม่ได้เป็นคนที่เดินไปหาการดูดวงเองแต่สมมติว่าคุณพ่อหนูเขาจะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะคอยบอกเราบ่อยๆว่าแบบเอ้ยช่วงนี้ระวังอันนี้นะหรืออะไรเงี้ย
อืม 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 ระวังคำพูดนะระวังอันนี้อืม
ใช่ระวังนี้ระวังอันนี้ระวังอันนี้พ่อบอกมีดวงจะแบบเลือดออกเจ็บป่วยอะไรเงี้ยพ่อบอกว่า
อืม แล้วมันก็เป็นจริงๆเหรอ
ไปทำฟันไป
อ่าให้มันเสียเลือดอุ้ย่
อ่าใช
เก่งเหมือนพี่เลยพี่ไปทำศัลยกรรม
<laughs> ทำไมหนูไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลย
เดือนนี้เดือนนี้มีเคราะห์หนักเอาแล้วก่อนเดือนนี้
อ๋อ
<laughs> มึงไม่ได้แดกกูหรอกกูทำแล้วเรียบร้อยเออ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground แล้วดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า นี่เลยจ้า ก็ไม่รู้ว่าชี้อะไรเหมือนกันแต่ก็ชี้ไปเลยจ้า แล้วก็ชี้นานๆมึงก็ไม่ไปทำให้มันนานก็ทำช้าๆก็ได้จ้า